สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ อาหารเช้าของครอบครัว ค่ะเนี่ยข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้าไก่ อร่อย เนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูจะอร่อยเหมือนที่ว่าไหมอันนี้สลัดโลค่ะ สลัดโล ค่ะ และอันนี้สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ อันนี้ขนมจีบค่ะ ขนมจีบอาหารเช้านะคะ แล้วก็น้ำพริกลงเรือค่ะ น้ำพริกลงเรือ ซื้อมาครอบครัวนะคะ ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ เอ่อ นี่เป็นทอดมันโบราณค่ะ หากินยากนะคะ ใส่มะพร้าวด้วยเอาแบบทำแบบบ้านๆชุมชนนะคะ อร่อยนะคะ แล้วขนมล่ะคะขนม เนี่ยอาเปิม ของโคกอยเลยนะคะเนี่ย อาเปิม อร่อยมาก หวานมันอร่อยมากอาเปิมค่ะ หากินยากนะคะ ถ้าไม่ใช่ใต้ไม่ได้กินนะคะ ค่ะ ขอจบรีวิวกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ